ตอนที่เราไปตัดต่ออีกทีแล้วกัน โอเคนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ตอนที่ 65 นะครับ เป็นไลฟ์เกมเล่นกับเพื่อน เพื่อน ใช่เพื่อนจริงด้วย
เพื่อนแย่เพื่อนดีเพื่อนมีศักดิ์ศรี
ใช่ใช่ใช่ไว้แต่คนนี้ใครเนี่ย ใครอยู่ชั้นสอง
This is an official emergency broadcast from the government of Robloxia.
เฮ้ย ขโมยน้ำ
We inform you that there has been a significant
ขโมยไฟขโมย ของกินอะ เหี้ยวะ ถึงขั้นต้องห้ามกันเลยเหรอ ไม่มีน้ำดื่มให้ผมกินเลยอ่ะเย่ไปคนเนี้ย
ทีนะเพื่อนเราเก็บแล้ว
จะได้ประแจด้วย
เบรอ ถ้ามีไฟช็อตอ่ะ อย่าลืมไปซ่อมด้วยนะ ถ้าเกิดนายไม่ซ่อม แล้วก็ตายกันหมด
ซึ่งเขาของเขาก็ใช้สูตรเองอะ
ฮะ
เพื่อนเก่งไหมวะคนนี้
ใช่เขามีคาดที่คาดนินจาเหมือนกับเราไง เขาเป็นลูกศิษย์โฮคางิ
เพื่อน ที่สนิทจำมันต้องผ่านด่านเหรอ
ไม่ที่คาดนินจามันก็แค่แบบ เราแค่ต้องหลบหนีจากปีศาจให้ได้ก็พอ มันจะได้รับ achievement escape artist แต่ว่านายอย่าลืมไปใส่มันโดยที่มันจะขึ้นให้นายใส่ตรงที่เป็นหมวกที่อยู่หน้าล็อบบี้อ่ะ นาย เดี๋ยวเราจะอยู่ในกระท่อมนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฝากรู้ไปด้วย ถ้าเกิดได้ยินเสียง F ให้ได้ยินเสียง F จากคำพูดเราใช่ไหมให้รู้ไว้เลยว่าเราตาย
ไม่อะพูดมาเลยอะว่ากรีดกราร์ดไป
พูดว่า DIE และที่เหลือ
RIP จบ
หลังจากนั้นอ่ะ เราจะเขียนในเกมว่าขอให้ตายกันนะ นี่คือคำอวยพร
โอเคจะได้ค่าย
<laughs> คำอวยพรไง
อ้าวอ้าว
ฝากด้วยนะ
เซน แล้วอยู่บนหัวนาย
ฮะเฮ้ย
แล้วอยู่บนหัวนาย อ้าวแล้วเราอยู่บนหัวนาย
มันปิดหมดแล้ว
อะ เริ่มสั้นแล้ว
เอาไปเก็บต้องเอาไปเก็บ
นายไม่ต้องเองเก็บเอาวางไว้ตรงกำแพงเลย ได้ยินที่เราพูดมาไหมเนี่ย
เราบอกว่าเอาไว้หนีผี
อะไรนะ
มา
ไว้ตรงนู้นเลยเซน
ไปเลย
ผีมันบักบันไดใช่ไหม
ไม่ มันไม่บั๊ก
มันบักบันไดไม่ใช่
ถือคอ เนี่ยพวกเราแค่อยู่ตรงมุมแบบว่า
ตรงมุมไหนอะ
ตรงมุมบันไดอ่ะมันก็จะไม่ปีนนะ
ใช่
ปีนมันปีนขึ้นมาได้
จะไม่รู้ได้ไง
มัน อย่าอยู่ตรงกลาง
ใช่ถ้าอยู่ตรงกลางคือผีมันจะปีนขึ้นมาปุกเลย ตรงขอบก็น่าจะตายเราว่า ไม่น่ารอดเช่นเดียวกัน อันนี้เรา
ไม่ลองไม่รู้
ลองไปเถอะเพราะเดี๋ยวยังไงเราก็ตายคนแรกอะเชื่อเราเชื่อเหอะ มีคนยืนเกาะบนหัวเราอะ
อย่าตาย อย่าผลัดกันนะ ก็เริ่มมาแล้วด้วย
ถ้าเราตายอะ ก็โชคดีนะเพราะเราจะตายกันสองคนเลย
ไม่เป็นไรเรามีใจในที่อยู่
โอ้ยาก
เราไม่มีไอที่ดื่ม energy อะ เพื่อนเขาไปแล้วอะ
เดี๋ยว
นายเราควรจะเข้าบ้านหรือว่าเราควรจะอยู่นอกบ้านดีอะ
อยู่ตรงบ้าน
นายอยู่นอกบ้านหรือในบ้านก็ได้ให้เพื่อนอยู่ชั้นบน
ไม่อยู่ละใครใครอยู่ก็อยู่ไปไปเราไม่อยู่แล้ว
จริง
อือหือชื่อมาแต่ไกลเลย
นายอย่ามาล่อสิ
ออกไป โอ้ย เอากัปตัน
โทษโทษโทษ
กัปตันนายทำทำไม ขอขึ้นหน่อยอยากจะไปกินฝรั่ง กัปตัน
จุ๊บ เรียบร้อยวิ่งหนีดิรออะไรอะ
แบบนั้น
ตรงนี้
เรียบร้อย ตาย ผลสรุปก็คือผีปีนขึ้นมาได้ครับไม่รอด
แล้วนายจะไปทำไม
ขอโทษขอโทษ
ไปทำไม
ขอโทษครับ ก็รู้ไว้นะ ว่าสุดท้ายแล้วก็ตายอยู่ดีไม่ว่าจะ ได้อะไรก็ตาม
ไม่เห็นแล้วเดี๋ยวกินข้าวก่อน
โอเคโอเค กินข้าวให้หนำ กินข้าวให้หนำใจนะครับ
ฮะ แล้วเพื่อนนายยังอยู่นะ
ฉันยังอยู่ฉันยังรอดอยู่เลย
ใช่ใช่เห็นแล้ว โทษโทษ
ต้องดื้อ
เราขอโทษ
ขอดื้อ อะ
ฮะ อ่าฮะอะไรอะไร
เราสาหร่ายมากินได้ไหมเนี่ย
เด็กตายอยู่ดี
กัปตัน
ฮะ
ตาต่อไปอย่าผลักนะ
อะไรนะ
ตาต่อไปอย่าผลัก
ได้ได้ตาต่อไปเราไม่อยู่ตรงนั้นแล้วล่ะ
ให้ดูเส้นดิ เดี๋ยวนะเป็นทำไมมันมืดอ่ะ
เซนตายแล้ว
ตาย อะไร
ตาต่อไปเราจะพยายามอยู่นั้นนองให้ได้นะแต่ไม่รู้จะอยู่ได้ไหม
ทำไมเป็นตาย มันปีนขึ้นมาเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ใช่ใช่มันก็ต้องปีนขึ้นมาอยู่แล้วดิ มันปีนได้ ไม่ใช่ว่ามันปีนไม่ได้ ล็อกยูเซนมาเสิร์ฟไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาขังตัวตายเขาคือแบบเขาโคตรเก่งอ่ะดูดิ เออเขาพยายามใช้บั๊กอ่ะ เรียบร้อยไฟดับ เรียบร้อยผีติดบั๊กแล้ว เฮ้ยนายแค่นี้ผีก็ติดบั๊กแล้วอ่ะ เอิมอยู่ไหมเนี่ย
อยู่
ดูดิ
อยู่
ผีไม่มาฆ่าเขาเลยอ่ะ พูดไม่ทันขาดคำเขาตายแล้วอ่ะ
อันนี้คือจริงใช่ไหม มาเล่นกันไปก่อนนะเดี๋ยวขอกินข้าวก่อน
ได้ได้ได้ ถามหน่อยคือผ่านยังไงเนี่ยไอ้ด่านนี้เนี่ย
เล่นแบบอื่นเลยไหม
เอาแบบนี้แหละ
หลังจากที่เรายั่วนายนายมายั่วเราใช่ไหมนะ
ใช่
น่าแบบนี้สนุกกว่า
ทำแบบนี้แหละเอาแบบนี้ก่อน
น่านะ ลอยมา
เกมอะไรอ่ะ
ไม่
โซโล่ด้วยการใช้บั๊ก
เดี๋ยวมาไปเลย
แต่ไม่ยิง
ฮะ
เป็น
เกมอะไรนะ อะไรนะไม่ได้ยิน
หืม
ฮะ เกมอะไร เกมอะไรนาย
ไม่รู้อะ
จะเล่นเกมอะไรครับเนี่ย ถามหน่อยจะเล่นตอนไหนครับเนี่ย มีจะเล่นไหมเนี่ยมาวิน
กินข้าวคือแป๊บเดียว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเลือกแบบรอนะ
ก็ เล่นกับเซนไปก่อนเนี่ย
เซ็นเขาออก
แล้วเซนนางอยู่ไหน
ไม่รู้อะเขาออก
อ่าใช่
ใช่ใช่เขาออกเขาออก
อ้าวเซนออก
เอาเกมอะไรดีไงบอกฟุตบอล เอาเกมไหนดีครับ เอาเกมนี้แล้วกัน Teamwork Puzzle เฮ้ยหรือว่าเอาเกมอื่น นายอันหนึ่ง เอาเกมแนว obby ไหมอ่ะ นาย เออมีไหมเนี่ย ตอนแนว Skibidi กันลัน Skibidi ถ้าเกิดเขียน Skibidi อาจจะไม่เจออะไรเลย เดี๋ยวดูกันว่าจริงหรือเปล่า หรือเขา เท็จ อ่า Oh my god หลังฉัน Oh my god.
และเพื่อนๆหลายคนนะครับก็รอคำตอบเกี่ยวกับเกม Toilet Tower Defense นะครับว่ามันนะครับจะกลับมาเปิดเวลาไหนนะครับทุกคน เมื่อวานนะครับทุกคนทางผู้ช่วย developer เนาะก็ได้ทำการโพสต์คลิปนะครับว่าเมื่อไหร่นะครับทุกคนเกม Toilet Tower Defense เนาะจะกลับมาเปิดและเวลาไหนนั่นเองนะครับทุกคน
สวัสดีสวัสดีสวัส
เดี๋ยวเรามาสรุป
ดีสวัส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 ดี
พร้อมกันเลยนั่นเองนะครับทุกคนมาถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยเพื่อนคนไหนนะที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วขอ 100ไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะ
สวัสดีมอมมอมมิส มอมมอมมี ดู
แต่ว่ากดติดตามหน่อยก็ดีนะครับทุกคนจาก 60,000 sub แล้วกดติดตามด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะและนี่คือคลิปของเขานะครับที่ทำการอัปโหลดในแพลตฟอร์มของ YouTube นะครับเมื่อวานเนาะ
สกิบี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 
เขานะครับได้อธิบายในคลิปว่า เกม Toilet Tower Defense นะครับตอนนี้นะ
สกิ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 
มันยังไม่มีเวลากำหนดเนาะในการที่จะเปิดนั่นเองนะ ทาง
อยู่ไหมครับเนี่ย
ได้พยายามคุยกับดักนั่นเองนะครับทุกคนพยายามคุยเรื่องราวต่างๆนั่นเองนะเสนอข้อตกลงเนาะซึ่งการเสนอข้อตกลงนี้นะครับได้มีการส่งไป
โอเค เรามาเล่น Skibidi Toilet ไอเกม
ก็รอนะครับทุกคนก็คงจะต่างๆนะครับอาจจะปรับเปลี่ยนเล็กๆ
นี้กันดีกว่าว่าทำไมโหลดนานจังเนี่ย เกมเด็ก
เนาะบางทีนะครับมันอาจจะกลับมาภายในวันนี้พรุ่งนี้นะครับทุกคนหรือว่าสัปดาห์หน้าก็ได้นะ
เฮ้ยไม่เอาอย่างนี้ดิเกมดี
แต่ว่ามันไม่มีเวลากำหนดนั่นเองนะ มันระบุเวลาไม่ได้นั่นเองนะครับทุกคน
Oh my god
นี้เลย แต่ว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับ ก็พยายามไปแบบ
เจ็บร่าง
partner ใน YouTube ต่างๆนั่นเองนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นช่องฝรั่งหรือว่าช่องคนไทยนะครับทุกคนเขาได้แบบกำหนดเวลา 4 วัน 3 วันอะไรประมาณนี้นะมันไม่มีนะครับทุกคนทางdeveloper เขาได้ทำการบอกเนาะมันยังไม่มีเวลากำหนดนะ อย่าไปเชื่อพวกข่าวลือแบบนี้นะครับทุกคนใช่เราต้องรอเขานะครับทุกคนรอเขาอย่างเดียวเลย รอเขามาบอกเวลานั่นเองนะ
เช็คแบ็คโฮไปด้าน
นะครับตอนนี้นะเพื่อนๆหลายคนนะครับอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อนะครับทุกคนว่ามันจะมีแบบ
โอเค
cooldown อัปเดตหรืออะไรต่างๆนะครับทุกคนระบุเวลา 3 วัน 4 วันหรือว่าพรุ่งนี้อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนอย่าเพิ่งไปใส่ใจนะครับ บางทีมันอาจจะเปิดมันก็เปิดเลยนะครับ บางทีมันไม่มีแบบ cooldown บอกเนาะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เขาจะ นะครับจะดูพิมพ์เนาะทางผู้ช่วย developer นะครับเขาได้ทำการบอกว่าลองพิมพ์ #BringBackTBD ดูนะใน Twitter นะบางทีมันอาจจะกลับมาอย่าง
ได้นะ
รวดเร็วได้นั่นเองนะครับทุกคน
อะไร
ได้หรือว่ามันเป็นการเรียกเรตติ้งเอ่ยก่อนที่เกมจะกลับมาเปิดอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะน่าจะแบบอย่างนั้นนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับชอบวิดีโอนี้นะฝากกดไลค์
เล่นบ่ได้ครับผม
ด้วยดีนะทุกคนจะ
เน็ต
sub แล้ว
ค้างอีกแล้วเหรอ
ไว้เจอกันคลิปหน้าเลยนะครับ
จริงดิ สวัสดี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  สวัสดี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 
แน่นอน
นั่นไงว่าแล้วว่าเน็ตกระจอกจริงด้วย เน็ตเกม ดีๆแบบนี้อีกแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้ยเกมนะทำไมเล่นไม่ได้อีกแล้วอ่ะ แป๊บแป๊บเดี๋ยวดูเรื่องเน็ตแป๊บ เน็ตก็เครือข่ายดีไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ โอ้ยเกม ก็ยังเล่นไม่ได้เหมือนเดิมนั่นแหละ สีฟังเหลืองก็คอสีฟังเหลืองเราเล่นไม่ได้ จะต้องรีสตาร์ทเครื่องใหม่อีกแล้วเปล่าเนี่ย เกมกระจอก เนี่ยมันเน็ตมันก็ไม่ได้กระจอกนะ โอ้ ว่าเพราะว่า